สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับนะ จากร้าน ดี.เอ็ม. อะแควร์เรียมนะครับ โลตัสพัฒน์ม.ศรีนครินทร์นะครับนะ วันนี้จะเอาคลิป หอยเขาให้ชมกันนะครับ เป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้เพิ่งจะได้มานะครับ ได้มา 50 ตัวครับ ก็ เป็นล็อตที่ค่อนข้างสวยมากนะครับล็อตนี้ก็จะมีเขาที่สวยงามมากเลย หอยเขานะครับนะ นิยมเลี้ยงในตู้ไม้น้ำนะครับ หรือว่าตามบ่อ แล้วแต่ลูกค้าจะเอาไปเลี้ยงแนวไหนนะครับนะเนี่ยฮะอันนี้หอยเขานะครับ ก็เอกลักษณ์ก็จะมีลายเด่นชัดมีเขานะครับ มีหนามนะครับ ถึงเรียกหอยเขาได้นะครับ วันนี้ได้มา 50 ตัวก็เดี๋ยววันนี้ทำคลิปให้ชมกันก่อนก็เดี๋ยวจะได้จับลงตู้นะครับ เนี่ย ก็ถ้ามองข้างบนก็จะสวยงามมากเลยนะครับ ขายตัวเล็กอยู่ 35 บาทนะครับ 3 ตัว 100 ถ้าเป็นตัวใหญ่ขายอยู่ 40 บาทนะครับนะ ถ้าใครหาอยู่นะครับก็ เดี๋ยวผมจะลงลิงก์นะครับ ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ แล้วก็ลิงก์เพจนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับนะ โอเคครับ วันนี้เอาคลิปหอยเขาให้ชมกันเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็ ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับผม ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ